สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องของเอกลักษณ์ตรีโกณมิติมาแล้วเนาะเอกลักษณ์ตรีโกณมิติก็คือสมการตรีโกณมิติที่มันเป็นจริงเสมอไม่ว่าครูแทนค่าของตัวแปรใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในโดเมนของฟังก์ชันถูกต้องไหมครับแทนค่า x แทนค่าเซตาเข้าไปสมการนั้นๆเป็นจริงเสมอนะครับหน้าที่ของเราก็คือทำการพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงเนาะซึ่งหลักการอะไรต่างๆนานาเราก็พูดกันไปแล้วนะครับทีนี้ สิ่งที่จะมาคู่กับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติก็คือเรื่องของสมการตรีโกณมิตินั่นเองนะครับสมการตรีโกณมิติเนี่ยในวันนี้ก็จะพูดถึงการแก้สมการตรีโกณมิตินะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าเราเรียนเรื่องฟังก์ชันใดๆมาก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายเนี่ยมันมักจะจบด้วยการแก้สมการถูกต้องไหมครับใช้ความรู้ในเรื่องของฟังก์ชันนั้นๆไม่ว่าจะเป็น exponential logarithm นะครับไม่ว่าจะเป็นตรีโกณมิติเองก็ตามนะครับสุดท้ายมันก็จะมาจบที่สมการอสมการ นะครับ ในเรื่องของ log กับ exponential เราก็เห็นแล้วว่าสุดท้ายก็จบที่สมการแล้วก็อสมการ exponential แล้วก็ logarithm แล้วก็ไปพูดถึงการประยุกต์อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเรื่องก่อนที่จะไปพูดถึงการประยุกต์ก็คือเรื่องของการแก้สมการนักเรียนต้องแก้สมการตรีโกณมิติให้เป็นครับเพื่อที่จะนำเอาการแก้สมการตรีโกณมิติเนี่ยไปใช้ประโยชน์ไปประยุกต์ใช้ในขั้นตอนต่อไปนะครับเอาละวันนี้พูดถึงสมการตรีโกณมิตินะครับคงไม่ต้องพูดมากเนาะคำว่าสมการนักเรียนทราบกันทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สมการตรีโกณมิติก็คือสมการซึ่งเนี่ยดูตัวอย่างก็ได้เป็นสมการซึ่งประกอบด้วยฟังก์ชันตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลักการในการแก้สมการนั้นทั่วไปเลยครับ ทำเหมือนกับที่เราเคยแก้สมการมาทั้งหลายแหล่แต่เนื่องจากว่าเป็นสมการตรีโกณมิติมันก็จะต้องมีความรู้นะครับมีการใช้ความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณมิติค่าไซน์คอสแทนเซคโคเซคคอตเนี่ย มาช่วยในการแก้สมการด้วยนะครับอ่ามาดูตัวอย่างเลยก็แล้วกันยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างแรกครับจงแก้สมการสอง cos กำลังสองเซตาบวก cos เซตาเท่ากับศูนย์บางครั้งก็จะอาจจะใช้เซตาบางครั้งก็อาจจะใช้ x ใช้ a ใช้ b ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของตัวแปรนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับในการแก้สมการคำว่าการแก้สมการก็คือการหาค่าของตัวแปรที่อยู่ในสมการถูกต้องไหมครับหาค่าให้ได้ว่าเซตาเนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนั่นเองนะครับวิธีการนะครับสำหรับการแก้สมการตรีโกณมิตินั้น อย่างที่ครูบอกไปว่าเหมือนกันกับการแก้สมการทั่วๆไปเลยแต่มันอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเท่านั้นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ครับถ้าเรามองเนี่ย เราจะสังเกตเห็นเลยว่าถ้าเรามองให้มันเป็น cos เซตาเนี่ยนะณตอนนี้ตัวแปรเป็นเซตาก็จริงนะครับแต่เราต้อง มองว่า cos เซตาเนี่ยเหมือนมองเป็น x ตัวหนึ่งก็ได้ดังนั้นถ้าดูดีๆตัวนี้มันก็เหมือนกับครูมี สอง x ยกกำลังสองใช่ไหม cos กำลังสองเซตาก็คือ cos เซตาทั้งหมดยกกำลังสองก็เหมือนกับ x ยกกำลังสองนั่นเองนะครับบวกกับ x เท่ากับศูนย์ใช่ไหมเนี่ยถ้านักเรียนมองแล้วเปรียบเทียบกับสมการทั่วๆไปนะครับนักเรียนจะมองเห็นว่าสอง cos กำลังสองเซตาบวก cos เซตาเท่ากับศูนย์เนี่ยมันก็มองได้เป็น สอง x กำลังสองบวก x เท่ากับศูนย์นั่นเองโอเคไหมครับ แก้สมการเหมือนปกติเลยครับเราเห็น สอง x กำลังสองบวก x เท่ากับศูนย์แสดงว่าหน้าที่ของเราก็คือการดึงตัวร่วมใช่ไหมดึง x ออกมาแต่ x ในที่นี้คือ cos เซตานั่นเองนะครับดังนั้นวิธีการทำครับจาก สอง cos กำลังสองเซตาบวก cos เซตาเท่ากับศูนย์ข้อนี้เราก็จะได้ว่า เห็นไหม เหมือนกับครูมี สอง x กำลังสองบวก x ครูก็ดึง x ออกมาแต่ x ในที่นี้ก็คือ cos เซตาครับดึงออกมาข้างในก็จะเหลือพจน์แรกก็คือเหลือ สอง cos เซตาบวกกับพจน์หลัง cos เซตาถูกดึงออกไปก็จะเหลือหนึ่งนั่นเองเท่ากับศูนย์ นะครับอ่าดังนั้นก็แสดงว่า cos เซตา <coughs> คูณกับสอง cos เซตาบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทีนี้ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตตัวนี้นะครับถ้านักเรียนมีสมการนี้นักเรียนแก้ไงนักเรียนก็จะแก้ว่า x คูณกับ สอง x บวกหนึ่งก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเท่ากับศูนย์แล้วเราก็เลยสรุปว่า x เท่ากับศูนย์หรือลบหนึ่งส่วนสองใช่ไหมเราแก้สมการมาบ่อยมากเรา จนเราเนี่ยบางทีเราทำลัดขั้นตอนไปนะครับเออแน่นอนแยกตัวประกอบออกเป็นสองตัวแล้วนะครับเราจะได้ว่า x เท่ากับศูนย์แล้วก็ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองแต่ความเป็นจริงครับมันมาจากการที่ มีสมบัติข้อหนึ่งบอกว่าเนี่ยนะครับความเป็นจริงนะ มันมาจากการที่ x คูณกับ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เนี่ยอะไรก็แล้วแต่คูณกันแล้วกลายเป็นศูนย์แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัวเป็นศูนย์นี่คือสมบัติหรือทฤษฎีบทเกี่ยวกับจำนวนเลยนะครับจำนวนจริงใดๆเลยนะครับ a บวก b เท่ากับศูนย์แสดงว่า a ต้องเป็นศูนย์ครับหรือ b เท่ากับศูนย์โอเคไหมครับนะดังนั้นข้อนี้จริงๆแล้ว มันต้องผ่านกระบวนการนี้มาก่อนก็คือเราจะได้ว่า x เท่ากับศูนย์หรือ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์อะไรจะคูณกันได้ศูนย์เนี่ยต้องมีศูนย์คูณอยู่ครับจะเป็นตัวอื่นคูณกันจะไม่มีทางได้ศูนย์เด็ดขาดเลยนะครับ x อาจจะเท่ากับศูนย์อย่างเดียวก็ได้หรือ สอง x บวกหนึ่งอาจจะเท่ากับศูนย์ก็ได้หรือทั้งสองตัวเป็นศูนย์เลยก็ได้ดังนั้นเมื่อเราแก้สมการตัวนี้จะได้เป็น x เท่ากับศูนย์เนี่ยโอเคแล้วใช่ไหมครับแต่ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x ทำการแก้สมการปกตินะครับ x ก็จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนั่นคือที่ไปที่มาของคำตอบที่เราเคยทำนักเรียนเคยทำเนี่ยนะครับครูนอกเรื่องนิดนึงเนาะเป็นพื้นฐานการแก้สมการนะทั่วๆไปนะครับนักเรียนเคยทำเนี่ยพอแยกตัวประกอบออกเป็น x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกสองเท่ากับศูนย์เนี่ยโดยสัญชาตญาณเลยใช่ไหมโดย การทำทั่วไปเลยนักเรียนจะตอบทันทีว่า x เท่ากับหนึ่งหรือลบสองความเป็นจริงนั้นมันก็มาจากการที่บอกว่า x ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ก็เลยแก้สมการได้เป็น x เท่ากับหนึ่ง กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ x บวกสองเท่ากับศูนย์ก็เลยแก้สมการออกมาเป็น x เท่ากับลบสองนั่นเองนะครับความหมายเดียวกันครับเนี่ยนะตัวนี้ก็คือ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่า x เท่ากับหนึ่งหรือ x เท่ากับลบสองเป็นคำตอบตัวนี้นั่นเองโอเคไหมครับจริงๆแล้วเราทำจนทำจนคล่องจนลัดขั้นตอนไปสอง บรรทัดสองบรรทัดไปนะครับแต่ไม่ทราบว่าไอ้ที่ลัดไปเนี่ยเข้าใจจริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็มาทบทวนให้ก็แล้วกันดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจออะไรก็ตามคูณกันแล้วได้ศูนย์ครับพอคูณกันเป็นศูนย์ก็แสดงว่าตัวเนี้ยต้องเป็นศูนย์หรือไม่ตัวนี้ก็ต้องเป็นศูนย์นั่นเองโอเคไหมครับเนี่ยถ้าเจอปัญหาเนี่ยถ้าเป็น x ลบหนึ่ง x บวกสองเท่ากับศูนย์เนี่ยทุกคนตอบทันทีแต่เมื่อไหร่ก็ตามมาเจอแบบนี้นักเรียนตอบไม่ค่อยได้เพราะว่านักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจ concept ของการแก้สมการว่าตัวที่คูณกันเป็นศูนย์แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัวเป็นศูนย์นั่นเองนะครับดังนั้น ครูขอลบตรงนี้เลยเนาะมันจะได้ไม่ลายตานะครับ นะครับดังนั้นข้อนี้จึงได้ว่า cos เซตา เท่ากับศูนย์หรือไม่ก็ สอง cos เซตา บวกหนึ่งต้องเท่ากับศูนย์แสดงว่าไอ้ cos เซตาเท่ากับศูนย์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเท่ากับศูนย์ หรือฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น cos เซตาเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองหน้าที่ของเราถึงตรงนี้ยังเป็นการแก้สมการปกติเหมือนกับที่เราเคยแก้สมการทั่วๆไปแต่หน้าที่ของเราต่อจากนี้เป็นต้นไปคือใช้ความรู้ตรีโกณมิติครับมาหาว่า cos อะไรล่ะมันได้ศูนย์มาหาว่า cos อะไรล่ะมันได้ลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้จึงจะได้ว่า ครูแยกเป็นสองกรณีนะจะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับถ้า cos เซตาเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่าเซตาของเรา cos อะไรบ้างครับที่เป็นศูนย์ครูตอบเป็นองศาก็แล้วกันเนาะในที่นี้ขอตอบเป็นองศาก็แล้วกัน cos ที่เป็นศูนย์เนี่ยก็คืออ่านักเรียนต้องนึกภาพออกเนาะ cos เป็นศูนย์คือค่า x เป็นศูนย์ค่า x เป็นศูนย์จะมีอยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยนะจะมีอยู่ทั้งหมดสองจุดด้วยกันคือจุดข้างบนกับจุดข้างล่างใช่ไหมจุดข้างบนเนี่ยพิกัดศูนย์ หนึ่งจุดข้างล่างพิกัดศูนย์ ลบหนึ่งใช่ไหมครับค่า cos สองตัวเนี้ยจะเป็นศูนย์แต่สองตัวนี้คือกี่องศาล่ะอันดับแรกเราอาจจะบอกว่ามันคือเก้าสิบองศาก็ได้คือตัวข้างบนอาจจะบอกว่ามันคือสองร้อยเจ็ดสิบองศาก็ได้ นะครับนะหรืออาจจะบอกว่ามันคือกี่องศาก็ได้ครับเยอะแยะมากมายเพราะครูเอาสามร้อยหกสิบบวกเก้าสิบก็เป็น ตกที่จุดเดิมตกที่จุดข้างบนใช่ไหมก็กลายเป็นสามร้อยหกสิบบวกเก้าสิบก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบองศาก็ได้หรือแม้กระทั่งครูคิดว่ามันมาทางนี้ก็คือลบเก้าสิบองศาก็ได้ ใช่ไหมครับลบเก้าสิบองศานะครับนะลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาก็ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยครู เขียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวกไม่ว่าจะเป็นลบ นะครับมีหมดเลยลบเก้าสิบองศาก็ได้ลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาก็ได้นี่คือ วนแค่รอบเดียวนะแต่ความเป็นจริงเซตาของเราวนได้กี่รอบก็ได้ถูกต้องไหมครับดังนั้นนี่คือคำตอบแรกครับจาก cos เซตาเท่ากับศูนย์เราจะได้ว่าเซตาของเราเนี่ยอย่างที่ครูบอกไว้การแก้สมการคือการหาค่าของตัวแปรดังนั้นเราต้องหาออกมาให้ได้ว่าเซตาเป็นเท่าไหร่ไม่ใช่ตอบ cos เซตาเท่ากับศูนย์ก็จบไม่ใช่นะครับต้องหาว่าเซตามันเป็นเท่าไหร่ก็ตอบตามนี้เลยครับนอกจากนั้นมีเยอะแยะมากมายที่ครูอธิบายไปนะครับและอีกกรณีหนึ่งครับถ้า cos เซตา เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองล่ะ ถ้า cos เซตาเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองอ่ะครูลบตรงนี้ออกก่อนละกันนะครับ มาวาดข้างล่างแล้วกัน เซตาจะเป็นเท่าไหร่ครับ จะได้ เซตาของเราก็จะเป็นเท่ากับ คำถามก็คือ cos อะไรได้ลบหนึ่งส่วนสองอันดับแรกนักเรียนยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบก็ได้ครับถามตัวเองว่า cos พวกไหนได้หนึ่งส่วนสองค่า cos ที่เป็นหนึ่งส่วนสองก็คือค่า cos หกสิบองศาใช่ไหม หกสิบองศานะครับ ค่า cos หกสิบเนี่ยจะเป็นหนึ่งส่วนสองค่า sin จะเป็น root สามส่วนสองค่า cos เราดูที่ค่า x ของมันเนาะค่า cos อยู่ตรงนี้นะครับแต่เราเอาไม่ได้ครับเราเอา cos หกสิบเราตอบเซตาเป็นหกสิบไม่ได้เพราะ cos หกสิบเนี่ยจะเป็นบวกแต่หน้าที่ของเราคือหา cos ที่มันเป็นลบก็อาศัยการสะท้อนไป cos ที่จะเป็นลบคือ cos ที่อยู่ใน quadrant ที่สองค่า x ที่อยู่ใน quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สามใช่ไหมดังนั้นเราจึงต้องทำการสะท้อนไอ้หกสิบองศาเนี่ยไปครับ ฮึบเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นหกสิบองศาเหมือนกันแต่เวลาเรานับเราต้องนับ จาก นี่ถึงนี่นะว่ามันคือกี่องศาใช่ไหมครับและอยู่ใน quadrant ที่สามก็เป็นลบเช่นเดียวกันครับ อยู่ใน quadrant ที่สาม เนี่ยตรงนี้ก็เป็นหกสิบองศาเหมือนกัน ดังนั้นถามว่ามันคือกี่องศาล่ะณจุดตรงนี้มันคือกี่องศาจุดตรงนี้คือ ไปละเกือบจะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ขาดอีกหกสิบใช่ไหมครับแปลว่าข้อนี้ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศานั่นเอง นอกจากนั้นอยู่ quadrant ที่สามก็ใช่ quadrant ที่สามก็คือ ไปแล้วครับไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วแล้วให้บวกไปอีกหกสิบองศา หนึ่งร้อยแปดสิบบวกหกสิบก็กลายเป็นสองร้อยสี่สิบองศานั่นเอง และนอกจากสองอันนี้แล้วติดลบยังได้เลยถูกต้องไหมครับนะครูขยับนิดนึงก่อน ติดลบก็ยังได้เพราะถ้าครูวนกลับมาทางนี้นี่คือกี่องศาครับ นี่คือลบเกือบจะถึงลบหนึ่งร้อยแปดสิบขาดอีกหกสิบใช่ไหมก็คือลบ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาหรือ เหมือนเดิมครับวนมาฝั่งนี้ถึงจุดตรงนี้ถึงจุดตรงนี้ก็คือลบหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ไปอีกหกสิบก็กลายเป็นลบสองร้อยสี่สิบองศานั่นเองนะครับลบสองร้อยสี่สิบองศาเยอะแยะมากมายอีกนะครับอันนี้คือครูวนแค่รอบเดียวทั้งบวกทั้งลบนะยังได้คำตอบเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับแต่ถ้านักเรียนตอบจริงๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเซตาของเราเนี่ยเป็นได้มากมายหลายค่าดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ครับความเป็นจริงถ้าไม่มีกำหนดอะไรมาให้ถ้าคำถามถามว่าแบบนี้ก็ต้องตอบให้มันครบแบบนี้เราตอบครบไม่ได้หรอกครับเราก็เขียนอ่ะพอจะรู้แนวทางแล้วว่ามันเป็นยังไงเราก็ตอบแค่นี้ครับเก้าสิบองศาก็ใช่สองร้อยเจ็ดสิบองศาก็ใช่ลบเก้าสิบลบสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรใช่หมดเลยนะครับรวมถึง วนกี่รอบก็ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายจริงๆก็อยากให้ตอบในข้อดันที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ในรอบที่หนึ่งให้มันหมดทั้งค่าบวกค่าลบก็พอนะครับส่วนอื่นๆก็อ่ะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับดังนั้นนี่คือการแก้สมการครับ แต่นักเรียนจะเห็นปัญหาตัวนี้เนาะปัญหาก็คือมันมีคำตอบเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับดังนั้นส่วนใหญ่แล้วในการแก้สมการเขาจึงมักจะกำหนด ว่าขอบเขตของเซตานั้นอยู่ไหนเพื่อให้เราทำง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการจะวนมารอบที่สองรอบที่สามมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ายุ่งยากอะไรหรอกนะครับแต่มันทำให้เสียเวลาเฉยๆดังนั้นโจทย์ จริงๆที่จะเจอนะครับก็คือโจทย์ปัญหาในการแก้สมการเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เป็นการแก้สมการที่มีการจำกัดค่าของเซตาไปด้วยนะครับค่าของเซตาค่าของโดเมนของมันไว้ด้วยนะครับว่าเซตาของเราอยู่ในช่วงไหนได้เท่านั้นเช่นข้อนี้ ให้ตอบแค่ศูนย์องศา จน น้อยกว่าสามร้อยหกสิบองศาก็คือไม่ถึงสามร้อยหกสิบองศาเท่านั้นเองเยอะกว่านี้ไม่เอาแล้วนะครับเช่นตะเกียก็ตอบได้หมดเลยนะครับตะเกียติดลบเราไม่ต้องสนใจเลยถูกต้องไหมครับถ้าเป็นข้อนี้นะถ้าเป็นข้อนี้ติดลบเราต้องไม่ต้องเอามาใช้นะครับคำตอบถ้าเป็นข้อตะกี้เมื่อครูกำหนดว่ามากกว่าเท่ากับศูนย์องศาแต่น้อยกว่าสามร้อยหกสิบองศามันจะบีบคำตอบของเราเหลือแค่สี่ตัวที่เป็นไปได้เท่านั้นก็คือเก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็สองร้อยสี่สิบนอกนั้นมันจะเกินขอบเขตที่เขากำหนดมาให้โอเคไหมครับดังนั้นครูทำให้ดูว่าถ้าไม่กำหนดขอบเขตมาให้เกิดปัญหาอะไรและเวลาเราตอบเราต้องตอบแบบไหนนะครับแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็จะเจออ่า โจทย์ที่มันกำหนดขอบเขตมาให้แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ มองให้มันเป็นการแก้สมการทั่วๆไป ดังนั้นครูเห็นไซน์เซตาทั้งสองพจน์เลย ดังนั้นครูกำหนดให้ไซน์เซตาเนี่ยเป็น x ก็ได้ นะครับ แปลว่าครูมองเห็นสมการก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหมครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แสดงว่าข้อนี้นะครับ แสดงว่าข้อนี้ครูก็ต้องไปจัดการแก้สมการแบบเดียวกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ซึ่งสมการกำลังสองเนี่ยเราเจอมาบ่อยมากแล้ว วิธีการคือแยกตัวประกอบ ถูกต้องไหมครับ ถามว่าอันนี้แยกตัวประกอบได้อะไร อ่ะ ลองคิดเล่นๆก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สอง เอ็กซ์ กับ x ถูกต้องไหมครับ หนึ่ง กับ หนึ่ง เครื่องหมายต่างกัน เครื่องหมายลบจะมีค่ามากกว่าก็ต้องอยู่นี่ บวกอยู่นี่ ใครแยกตัวประกอบไม่เป็นกลับไปทบทวนให้ได้นะครับ เพราะสมการยังไงก็ต้องเจอครับ การแยกตัวประกอบ ไม่ว่าสมการในเรื่องไหนก็แล้วแต่นะ สมการตรีโกณ สมการล็อก สมการ เอ็กโป ต่อไปสมการ ที่ใช้ในแคลคูลัสในม หก หรืออะไรต่างๆนานาได้ใช้หมดนะครับ นะ สมการกำลังสองเมื่อไหร่เราก็ต้องนึกถึงการแยกตัวประกอบ ถ้าแยกไม่ได้ค่อยใช้สูตรถูกต้องไหมครับ เอาละต่อไปนี้นะครับครูคิดไว้แล้วว่าครูแยกไว้เล่นๆแล้ว ต่อไปครูก็เริ่มจากสมการที่มีก็คือ สอง ไซน์กำลังสองเซตาลบไซน์เซตา ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ นะครับ เราก็จะสามารถแยกได้ว่า อ่า สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งใช่ไหม แต่ x ในที่นี้ก็คือ สอง ไซน์เซตา บวกหนึ่ง คูณกับไซน์เซตา ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ก็มาจากตัวสีเขียวนั่นเองนะครับ นะ ตอนนี้ครูให้ x เป็นไซน์เซตานะ ถ้านักเรียนมองยากก็ให้มันเป็น x เป็น y ซะนะครับ จะได้มองง่ายๆนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยได้เป็นเหมือนเดิมเลยครับ ข้อนี้ได้ว่า สอง ไซน์เซตาบวกหนึ่ง คูณกับไซน์เซตาลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เมื่อไหร่ก็ตามแยกเป็นสองวงเล็บแยกตัวประกอบได้แบบนี้ เราก็จะได้ว่า ดังนั้นใช้ดังนั้น สอง ไซน์เซตาบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ ไซน์เซตาลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็แยกออกมาได้เลยกลายเป็นไซน์เซตาเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองหลักการแก้สมการทั่วไปนะครับ อันดับแรกก็กำจัดหนึ่งโดยการเอาลบหนึ่งเข้าทั้งสองข้างใช่ไหมเสร็จแล้วก็หารสองเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ส่วนฝั่งนี้ค่อนข้างชัดเจนครับไซน์เซตาก็จะเท่ากับหนึ่งนั่นเอง มีสอง กรณีที่เป็นไปได้ ลบหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะคำตอบของเราต้องการเซตาครับ ไม่ใช่ไซน์เซตาดังนั้นเราก็ต้องมาหาต่อว่าถ้า ไซน์เซตา เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้ว่าไซน์อะไรครับได้ลบหนึ่งส่วนสอง เราก็หาออกมาตรงนี้แหละที่เราจะใช้ความรู้เรื่องตรีโกณมิติเข้าไปช่วยนะครับอ่ามาลองดูเลยครับไซน์อะไรไซน์พวกไหนครับอ่าครูต้องเขียนให้ดูไหมอ่ะแรกๆครูเขียนให้ดูก่อนแล้วกัน นะครับหลังๆมาครูจะเริ่มไม่เขียนนะให้นักเรียนนึกภาพในใจได้เลยนะครับ อันดับแรกไม่ต้องสนใจเครื่องหมายลบครับไซน์พวกไหนได้หนึ่งส่วนสอง ไซน์ที่เป็นหนึ่งส่วนสองก็คือไซน์ของพวกสามสิบองศาถูกต้องไหม ไซน์ของพวกสามสิบองศาเนี่ยพิกัดมันเป็นรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นค่าไซน์เนี่ยเราดูที่ค่า y ของมันถูกต้องไหมครับนี่คือดูที่ค่าไซน์เป็นหนึ่งส่วนสองครับแต่เราไม่ต้องการหนึ่งส่วนสองเราต้องการลบหนึ่งส่วนสองไซน์ใน quadrant ไหนล่ะที่จะเป็นลบก็ต้องตอบว่าไซน์ที่อยู่ใน quadrant ข้างล่างใช่ไหมครับ quadrant ที่สามกับ quadrant ที่สี่ดังนั้นเราก็จึงต้องทำการสะท้อนไปยัง quadrant ที่สามแล้วก็ทำการสะท้อนไปยัง quadrant ที่สี่ด้วย อันนี้ก็สะท้อนมาสามสิบองศาเหมือนกัน ทำการสะท้อนมันมา quadrant ที่สามครับสะท้อนตัวนี้มาเนาะ ปึ๊บ มุมสะท้อนคือมุมนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสามสิบองศาเหมือนกัน ดังนั้นถามว่า จุดพวกนี้แหละนะครับที่จะทำให้ค่าไซน์เนี่ยเป็นลบหนึ่งส่วนสองเหมือนกันเนาะ พิกัดครูคงไม่ต้องเขียนนะรู้แต่ว่าค่า y เนี่ยเป็นลบหนึ่งส่วนสองก็โอเคแล้วล่ะนะครับเพราะเป็นการสะท้อนมา คำถามแรกก็คือมุมนี้กี่องศาครับ นะจากนี่มาถึงนี่ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมบวกไปอีกสามสิบก็กลายเป็นสองร้อย สิบองศา โอเคไหมครับและใน quadrant ที่สี่ล่ะคือกี่องศา มันก็คือปุ๊บมานี่ นะครับ เกือบจะถึงสามร้อยหกสิบแล้วนะครับเกือบจะถึงสามร้อยหกสิบขาดไปอีกสามสิบองศาก็แสดงว่ามันเอาสามร้อยหกสิบลบสามสิบก็จะได้เป็นสามร้อยสามสิบองศานั่นเองมีแค่สองตัวนี้ครับในกรณีที่ไซน์เซตาเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะเพราะเราจะไปย้อนกลับแบบนี้เป็นลบสามสิบองศาก็ไม่ได้เพราะเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์องศาติดลบไม่ได้อยู่แล้วครับ หรือเราจะวนมาหนึ่งรอบแล้วค่อยไปถึงตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะมันห้ามเกินสามร้อยหกสิบก็คือห้ามเกินหนึ่งรอบดังนั้นคำตอบของกรณีนี้จะมีแค่สองตัวก็คือสองร้อยสิบองศากับสามร้อยสามสิบองศาอย่าลืมนะนักเรียนไม่ใช่ เห็นเป็นหนึ่งส่วนสองก็จะตอบสามสิบองศาหมดไม่ใช่นะครับสามสิบองศานั้น ค่าไซน์เป็นบวกนะครับต้องไปหาค่าไซน์ที่มันเป็นลบให้ได้เอาละอีกกรณีหนึ่งครับถ้า ไซน์เซตาของเรา เท่ากับกรณีที่สองคือไซน์เซตาเท่ากับหนึ่ง ไซน์เซตาเท่ากับหนึ่งมีอยู่จุดเดียวใช่ไหมครับจุดที่ทำให้ไซน์เซตาเท่ากับหนึ่งคือจุดนี้นี่ตรงนี้มันมีพิกัดเป็น ศูนย์ หนึ่ง จุดเดียวเท่านั้นครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเซตาของเราก็คือเก้าสิบองศานั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะได้เซตาเท่ากับเก้าสิบองศามีจุดเดียวครับจุดอื่นไม่ใช่ทั้งหมดเลยมันจะเกินขอบเขตที่เรากำหนดดังนั้นข้อนี้ก็สรุปหน่อยว่าคำตอบของเราทั้งหมดเซตาของเราอ่าเรียงจากน้อยไปมากก็แล้วกันคือเก้าสิบองศาสองร้อยสิบองศาและสามร้อยสามสิบองศาแต่นักเรียนครับดูนิดหนึ่งนะครับว่าในการแก้สมการเนี่ยสังเกตไหมมันเชื่อมด้วยคำว่าหรือมันเชื่อมด้วยคำว่าหรือแสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นจริงก็ได้ หรืออันนี้อาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับในความหมายก็คืออันนี้อาจจะจริงแต่อันนี้อาจจะไม่จริง หรืออันนี้อาจจะจริงแต่อันนี้อาจจะไม่จริงก็ได้ดังนั้นเวลาแก้สมการเมื่อไหร่ก็ตามที่สมการมีมากกว่า มีจริงๆมีหนึ่งคำตอบก็ควรจะต้องลองตรวจสอบคำตอบดูนะเพราะว่าความเป็นจริงแล้วบางทีมัน มันอาจจะเป็นจริงแต่มันเกินขอบเขตที่เราต้องการหรือมันมีขัดแย้งกับความขัดแย้งกับหลักคณิตศาสตร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ควรจะต้องตรวจสอบคำตอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกหรือทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ว่าบางอันอาจจะไม่จริงเลยก็ได้นะครับดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือตรวจคำตอบด้วยนะครับนะในการตรวจคำตอบเนาะ ครูก็จะตรวจคำตอบแบบเร็วๆก็แล้วกันนะครับจริงๆนักเรียนตรวจสอบคำตอบเนี่ยตรวจในใจได้เลยเนาะตรวจสอบคำตอบวิธีการตรวจสอบคำตอบนักเรียนต้องเอามาจากโจทย์เท่านั้นนะครับนักเรียนไม่ ไม่สามารถไปเอาจากสิ่งที่นักเรียนจัดรูปแล้วมาเนี่ยบางคนไปเอาบรรทัดเนี้ย บางคนไปเอาบรรทัดนี้มาตรวจคำตอบยังไงมันก็จริงนะครับนะเพราะว่ามันคูณกันแล้วได้ศูนย์เนี่ย นะ เพราะว่าถ้าอันใดอันหนึ่งเป็นศูนย์เนี่ยยังไงมันก็คูณกันได้ศูนย์ดังนั้นเวลาตรวจสอบคำตอบนักเรียนห้ามจัดรูปนะครับต้องไปเอาจากโจทย์เท่านั้นว่ามันขัดแย้งกับโจทย์หรือไม่นะครับดังนั้นข้อนี้จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรนะนักเรียนสองไซน์กำลังสองเซตา สองไซน์กำลังสองเซตา ลบไซน์เซตา แล้วก็ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ลองแทนค่าเซตาเข้าไปครับทั้งสามตัวเนี่ยนะอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่านักเรียนถ้าเป็นข้อสอบจริงๆเนี่ยเขาจะดักดักพวกเราเลยนะครับให้ตรวจสอบคำตอบโดยเขาจะใช้คำว่าจงหาผลบวกทั้งหมดของคำตอบแสดงว่าตัวไหนสมมุติสามตัวนี้เป็นคำตอบหมด จริงทั้งสามตัวเลยนักเรียนก็เอาสามตัวนี้มาบวกกันกลายเป็นคำตอบแต่ถ้าบังเอิญสมมุติว่าสองร้อยสิบองศาไม่ใช่คำตอบเนี่ย ผลบวกของคำตอบทั้งหมดนักเรียนต้องเอา เก้าสิบ บวกกับ สามร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ เนี่ยเสียดายไหมนักเรียนถ้านักเรียนหาจนได้คำตอบแล้วแต่นักเรียนไม่ได้ตรวจคำตอบนักเรียนไม่ได้ตรวจคำตอบปรากฏว่า ไปตอบผิดก็น่าเสียดายมากนะครับดังนั้นควรจะต้องตรวจสอบคำตอบด้วยครับตรวจสอบอ่าครูตรวจสอบแบบเร็วๆก็แล้วกันเริ่มจาก เซตาเท่ากับเก้าสิบองศาแล้วกันเก้าสิบองศามันคือข้างบนนะค่าเนี่ยคือข้างบนนะครับค่าไซน์ เป็นหนึ่งค่า cos เป็นศูนย์ค่าไซน์เป็นหนึ่งก็แสดงว่าตัวนี้แทนค่าเข้าไปครับแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็นสองคูณกับ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งเนาะลบหนึ่งลบหนึ่งมันเท่ากับสองลบหนึ่งลบหนึ่งก็เท่ากับศูนย์จริงแสดงว่าเก้าสิบองศาโอเคนะครับถ้า เซตาเป็นสองร้อยสิบองศาล่ะสองร้อยสิบองศาคือจุดตรงนี้สองร้อยสิบองศาพิกัดของมันจะเป็น ลบลบใช่ไหมครับลบรูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสอง นี่คือสองร้อยสิบองศานะครับนะค่าไซน์คือลบหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นถ้าค่าไซน์เป็นลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยแทนค่าเข้าไปครับสองคูณลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองลบด้วยลบหนึ่งส่วนสองแล้วลบหนึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ลองดูสิเท่ากับอ่าตัวนี้กลายเป็นสองคูณกับหนึ่งส่วนสี่ ลบเจอลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งเท่ากับ อันนี้กลายเป็นหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองกลายเป็นหนึ่งเนาะลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ก็จริงเหมือนกันโอเคไหมครับแสดงว่าสองร้อยสิบองศาก็จริงและต่อไปถ้าเซตาเป็นสามร้อยสามสิบองศาสามร้อยสามสิบองศาเนี่ยนักเรียนสังเกต พิกัดนี้คืออ่าค่า x เป็นบวกรูทสามส่วนสองค่าไซน์เป็นลบหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จริงๆถ้านักเรียนมาสังเกต ดูสมการที่เราจะตรวจสอบคำตอบสมการใช้แค่ไซน์ครับดังนั้นไซน์เนี่ยมันเป็นลบหนึ่งส่วนสองเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลย นะครับ ถ้ามันมี cos เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะแตกต่างแต่ถ้าข้อนี้เป็นไซน์เหมือนกันก็แทนค่าเข้าไปได้เลยนะครับดังนั้นครูไม่เสียเวลาหาคำตอบนะเพราะมันใช้แค่ไซน์ซึ่งไซน์มันเป็นตัวเดียวกันคือลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเท่ากับศูนย์จริงนะครับดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบได้ทั้งเก้าสิบองศาสองร้อยสิบองศาและสามร้อยสามสิบองศาเป็นจริงทั้งหมดนั่นเองซึ่งต่อไปเนี่ยครูจะละไว้ให้นักเรียนไปตรวจคำตอบด้วยตัวเองนะครับตัวไหนจริงก็ใช้ตัวนั้นตัวไหนไม่จริงก็ไม่ตัดมันทิ้งไปนะครับต้องตัดมันทิ้งไปโอเคครับคงใช้เวลาพอสมควรนะครับยี่สิบแปดนาทีแล้วนะครับก็คงจะได้เห็นแนวคิดสำหรับการแก้สมการนะนะครับการแก้สมการก็เหมือนกับการแก้สมการทั่วไปครับแต่มันจะมี ส่วนตอนสุดท้ายนั่นแหละที่เราได้ใช้ความรู้เรื่องตรีโกณมิติเข้าไปเกี่ยวข้องว่าไซน์อะไรมันได้หนึ่งส่วนสอง cos อะไรมันได้ลบรูทสามส่วนสองอะไรประมาณนี้นะครับแทนค่าเข้าไปแต่อย่าลืมสุดท้ายเนี่ยควรจะต้องตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับมันจะได้รู้ว่าคำตอบไหนเป็นจริงคำตอบไหนไม่จริงนะครับแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปในคาบถัดๆไปนะครับครูจะฝากให้พวกเราไปตรวจคำตอบด้วยตัวเองก็แล้วกันเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ